สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังเรื่องราวของ การคาดหวังนะฮะ ยิ่งคาดหวังว่าต้องได้กำไรมากเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสขาดทุนมากตามนั้นนะฮะ แล้วก็นี่คือวิธีแก้นะครับ ผมได้ไอเดียมาจาก เป็นโพสต์ของคุณคอรีมิเชลนะฮะเขาบอกว่านะ การเทรดมัน มีตลกร้าย บางอย่างที่ผมว่า นักเทรดทุกคนต้องเจอครับโดยเฉพาะมือใหม่นะ คือยิ่งเรามีความคาดหวัง ว่าต้องได้กำไรมากเท่าไหร่ครับ การเทรดที่เราคาดหวังมากสุดนั้น สามารถทำร้ายเราได้มากที่สุดครับ ตรงนี้เป็นเรื่องที่ สำคัญนะครับ ผมว่ามือใหม่หลายคนที่ ประเภทที่ร้อนวิชานะ หรือว่าโลภจัดๆนะ มักจะ เจอเหตุการณ์นี้เสมอครับ เอาคนที่ เป็นคนที่แบบ บ้าวิชาแล้วกัน คลั่งความรู้แล้วก็มีความเชื่อมั่นในทฤษฎีสูงฮะ มีเยอะนะครับ ด้วยความที่เราเข้ามาเพราะว่าเรามีความเชื่อว่าการเทรดนั้น ให้เงินง่ายครับ อย่างที่เขียนในอีบุ๊ก ที่ชื่อว่า Trader's Journey นะครับ ก็คือในช่วงแรกครับ เราเป็น a fresh supply of loser ครับ เราเข้ามาโดยมีความเชื่อว่าการเทรดนั้นอ่ะ มันเป็น เงินง่ายครับทำให้คุณรวยง่ายรวยไวครับ เรามีความตั้งใจงั้นนะดังนั้นเนี่ย ด้วยความที่เรายัง ไม่เข้าใจคือยังมองไม่เห็นป่าทั้งป่าการเทรดนะผมบอกงี้แล้วกัน เรามองเห็นป่าทั้งป่าการเทรด เรามองเห็นแค่ว่าเห็นแค่ใบไม้หรือว่าต้นไม้ต้นเดียวครับ โดยต้นไม้นั้นอ่ะ เป็นต้นไม้ที่เป็นเหยื่อล่อให้เราเข้ามานะเราจะเป็น fresh supply of loser ครับ หลงเชื่อว่า ต้นไม้ต้นเดียว เป็นป่าทั้งป่าคือกำไรครับ ต้นไม้ที่เป็นต้นทองคำมีออกดอกเป็นทองคำต้นไม้ทองคำเปลือกเป็นทองคำใบเป็นทองคำนะ เราคิดว่า นั่นจะเป็น ป่าทั้งป่าที่มีแต่ต้นไม้ทองคำครับ ความจริงหาใช่งั้นไหมครับ ไม่ใช่ครับ มันมีต้นเดียวฮะ แล้วก็ ไม่มีใครหาเจอครับ น้อยมากที่เจอมันครับ นี่เป็นเรื่องจริงเราหลงเข้ามาด้วยความเป็น a fresh supply of loser ครับ แล้วเราคิดว่าตลาดหุ้นนั้น มันจะมี เรียกว่ามีสูตรที่ทำให้เราทำกำไรได้อย่างมากมายครับ ในเวลาสั้น พอเราเข้ามาปั๊บ บางคนเข้ามาด้วยความร้อนวิชานะชอบอ่านหนังสือชอบค้นคว้าครับ แล้วก็มั่นใจว่าในความรู้นั่นแหละ มันคือสิ่งที่จะทำให้เขาร่ำรวย อย่างรวดเร็ว แม่นยำสูง รวยเร็วรวยไวไม่เสี่ยงครับ มั่นใจมากทฤษฎีนี้มั่นใจมาก มีคนเขียนเขาทำอะไรอย่างมากมายครับปั้นพอร์ตโตปีละ 3-4 หมื่นเปอร์เซ็นต์เอ้ยไม่ใช่ ปีละ 100% แล้วก็5 ปีโตเป็นหลักหมื่นเปอร์เซ็นต์เนี่ยโหนี่เป็นระบบเทรดที่มัน เป็นหน้าเทรดที่มันต้อง work แน่นอนพอมีคนใช้แล้วได้กำไรมากมาย เอาไปใช้ดูครับ ปรากฏว่า ด้วยความที่คาดหวังมาก เลยนะครับทุ่มหนักครับ ทุ่มเทจัดหนักเพราะว่าไม่คิดว่ามันมีความเสี่ยงไงเราเข้ามาด้วยความที่คิดว่า ป่านั้นอ่ะเป็นป่าที่มีต้นไม้เงิน ต้นไม้สีทองเปลือกสีทองใบไม้สีทอง ดอกสีทองแล้วก็ ลูกผลไม้สีทองครับ เราเชื่ออย่างนั้นไม่เสี่ยงเลยแต่ <laughs> ตลาดมันก็เล่นตลกกับเราครับ อะไรก็ตามที่เราคาดหวังมากมักจะทำให้ผิดหวังฮะ หลายคนนะครับ เข่าทรุด หมดตัวหมดหวังหมดใจเพียงเพราะคาดหวังมากและผลลัพธ์ ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังฮะ คุณคอรีมิเชลบอกว่านะครับ อย่าครับ แนะนำนะ อย่าได้ มีความคาดหวัง กับการเทรดมากนัก หรือนะฮะ ถ้าคุณมั่นใจ ก็อย่าได้ position size ใหญ่เกินไปเพราะคุณอาจจะพังก็ได้ครับ นี่คือเจตนารมณ์ที่คุณคอรีมิเชลบอกนะครับว่า อะไรก็ตามที่คุณคาดหวังมากนะฮะ จะทำร้ายคุณดังนั้นน่ะ แม้คุณจะคาดหวังว่าได้กำไรแต่ก็อย่า position size ให้มันหนักเกินไป คิดถึงความเสี่ยงครับ วิธีการครับ คุณคอรีบอกว่าหนึ่งนะฮะ จำเลยนะไม่มีการเทรดใดเป็นพิเศษครับ เป็น1 ใน 100ฮะไม่มีหรอกครับ แต่มันเป็น อย่างที่ หนังสือ Trading in the Zone บอกนะว่า ทุกการเทรดมันจะมีความ unique ฮะ มันจะมีความเป็นตัวตนเฉพาะมันครับไม่เหมือนเดิมครับไม่ซ้ำเดิมครับมันจะมีความใหม่ของมันเสมอครับ แม้ว่านะฮะแม้ว่าทรงแบบนี้นะ อดีตมันเคยใช่เว้ย แต่ครั้งนี้ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับผมเปรียบเทียบแล้วกันเคสเองนะ ในอดีตนั้นนะผมเคยซื้อหุ้นที่แบบ หุ้นที่มันทำอินเทอร์เน็ต บ้านเว้ย ทรงเดียวกับแจ๊สแป๊บเลยครับ ผมว่าแจ๊สมัน work เว้ยตัวนี้ต้อง work เช่นกันนะฮะผมก็เข้าจัดหนักนะครับปรากฏว่า ไม่ได้ครับไม่เหมือนแจ๊สแล้วครับเพราะว่าตอน เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนโลกเปลี่ยนนะคู่แข่งก็มีมากมายครับแล้วก็ เขาเป็นรายย่อยไงตัวเล็กๆแล้วก็โดน เรียกว่า คู่แข่งรายใหญ่เล่นงานครับสู้ไม่ได้ครับก็ต้องเจ๊งบงไปผมว่าขาดทุนไปตามระเบียบครับ ซื้อเยอะด้วยนะ เจ๊งฮะเจ๊ง ขาดทุนยับเยินนะทุนหนักด้วยเนี่ย นี่เป็นสิ่งผมเจอนะว่า history นั้น ไม่จำเป็นต้อง repeat itself นะครับ ดังนั้นคุณต้องมีการระวังหลังคืออะไรครับข้อ2คือ คุณต้องรู้จักและกล้าตัดขาดทุนเมื่อคุณคิดผิดครับ คิดผิดอะไรครับคิดผิดก็คือว่าคุณซื้อแล้วมันขาดทุนอะ โดยตั้งกฎที่ว่านะ อย่าให้ขาดทุนเกินกว่า 1% ของบัญชีทั้งพอร์ตครับสมมติคุณมีเงิน 100,000 อย่าให้ขาดทุน เกิน 1,000 บาทโอ้โห น้อยไปไหม บางคนคิดว่าน้อยครับแต่นี่เป็นเรื่องจริงนะ ตลาดนั้นบอกอย่างนี้นะ คนที่ทำเงินสม่ำเสมอแล้วก็ปั้นพอร์ตเติบโตนั้น เขามีความสามารถในการ ป้องกันการ draw down ครับนะ ในหนังสือที่ชื่อ e-book ที่ชื่อว่า Trader Journey นะผมจะพูดถึง Drawdown Hunter ครับเนี่ยนี่คือนักเทรดที่จะประสบความสำเร็จคือว่า เขาเวลาที่เขาคิดผิด เขาจะยอมเสียให้น้อยสุดก่อนครับ ดังนั้นเนี่ยการที่คุณมีเงิน 100,000 แล้วยอมเสียแค่ 1,000 เนี่ย ถ้าเกิน 1,000 ขายทิ้งผมว่านั่นแหละครับ คุณมี mindset ที่แข็งแกร่งแล้ว drawdown เนี่ยผมเปรียบเทียบง่ายๆแล้วกันนะ เมื่อคุณขาดทุน 5% เนี่ยคุณต้องทำคืนประมาณ 5.5% เมื่อคุณขาดทุน 10% ต้องทำคืน 11% เมื่อคุณขาดทุน 50% ก็ต้องทำคืน 100% ฮะ ดรอดาวเปรียบเสมือนการขุดหลุมฮะ ถ้าคุณขุดหลุมตื้นฮะ คุณก็จะปีนขึ้นมาง่ายครับ แต่ถ้าคุณขุดหลุมลึกเท่าไหร่นะครับ เสียเวลาในการปีนขึ้นนะครับ นักเทรดที่เขาเป็น drawdown hunter คือเป็นคนที่จัดการดรอดาวดีนะ ขาดทุนเสียหายน้อยแต่เวลาเขาได้กำไรเขาพุ่งทะยานเลยนะ แตกต่างจากคุณนะครับที่ยังคงปีนจากหลุมอยู่นะ <laughs> นี่คือ อันตรายของดรอดาวนะเนี่ย การตัดขาดทุนอย่าให้เสียหายเกิน 1% ของบัญชีนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องครับ ถ้าคิดผิดหนีฮะ ต่อมาครับ คุณอาจจะใช้หลักการที่ว่า ลองเปิดดูกราฟหุ้นตัวอื่นสิในอดีตที่มันทำทรงคล้ายกันเพื่อดูว่ามันจะขึ้นถึงไหน มันจะมีลักษณะท่าทางยังไงบ้างเอามาเป็นบรรทัดฐานครับ reference เพื่อที่จะอะไรครับ ดูครับแล้วก็ หาทาง หนีและออกให้ได้ครับ ใช้เป็น reference ว่าถึงราคานี้ฉันควรขายเว้ยระดับนี้ฉันขายแล้วเพราะว่าอดีตก็เป็นอย่างเงี้ย นี่ครับ การเอาอดีตมา repeat itself มีประโยชน์สำหรับการนะครับ บริหารความเสี่ยงครับ บริหารความเสี่ยงครับ อย่าใช้เพื่อหลอกตัวเองแต่ใช้เพื่อป้องกันตัวเองฮะนี่คือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องมีถ้าคุณอยากจะสำเร็จครับ ไม่อยากดรอดาวมากต้องบริหารความเสี่ยงให้ดีฮะ ต่อมาครับเขาบอกว่านะคุณโคเรียว่าเขานั้นอยากจะเทรดช้านะ ไม่อยากเทรดเร็วเกินไปครับ เร็วเกินไปหมายความว่าอะไรครับ เข้าซื้อก่อนที่สัญญาณจะเกิดครับก่อนที่ราคามันจะวิ่งครับ การที่เข้าซื้อไวเกินไปทำให้คุณจมเงินจมอยู่ในหุ้นครับและบ่อยครั้งครับ มันจะวิ่งสวนทางให้คุณขาดทุนหงุดหงิดครับหงุดหงิดมากมากมายนะถ้าคุณซื้อ แบบที่โง่ๆแล้วก็ขาดทุนโง่ๆนี่คุณจะหงุดหงิดชิบหายนะครับเนี่ยดังนั้นเนี่ยอย่ารีบเข้า ถ้ามันยังไม่พิสูจน์ว่ามัน ทำตัว ให้คุณมั่นใจว่า มันให้กำไรคุณฮะ ถ้ามันยังไม่แสดงตัวว่ามันทำให้คุณรู้สึกได้เปรียบอย่าเข้าครับนะฮะ โอเคละบางคนอาจคิดว่า เข้าก่อนก็ดีสิ กำไรจะได้เยอะ ความจริงไม่ใช่ครับคุณมองในแง่ดีมากเกินไป คุณลืมระวังหลังครับ โอ้ความก็เรียกว่าอะไร pain point ของการเข้าซื้อก่อนเนี่ยมีเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินจมครับหงุดหงิด ขาดทุน ยิ่งหงุดหงิดใหญ่ครับเพราะว่าคุณจะโกรธตัวเองที่ซื้อแบบโง่ๆนั้นเนี่ย ค่าใช้จ่ายแพงมากครับ ดังนั้นน่ะ พยายามซื้อช้าไว้ครับซื้อตอนที่มันพิสูจน์ว่า มันเป็นของจริงแล้วมันไปแล้วมันวิ่งจริงแล้วค่อยซื้อก็ได้ครับเนี่ย แต่ถ้าคุณแบบโอ้โหเข้าช้าเกินไปไปงานเลี้ยงสายเกินไปใช่หนูราคาวิ่งไปบวก 10% แล้วค่อยเข้าอันนี้ไม่ใช่ครับช้าเกินไป ต้องปรับ ตัวเองให้ มีการเฝ้าระวังมากขึ้นนะครับมีการตั้ง price alert นะฮะ แล้วก็เฝ้าให้ดีครับ อะไรก็ตามที่คุณเข้าช้าก็ช้าปล่อยไปครับเพราะว่าโอกาสใหม่มาเสมอนะครับ นี่ฮะนี่เป็นไอเดียนะครับสำหรับการที่การเทรดแบบมีความคาดหวังแล้วก็วิธีการแก้นะครับหวังว่าจะเป็น ข้อมูลเอาไปคิดต่อแล้วปรับปรุงตัวเองนะครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ